มาแล้วครับมาแล้วซึ่งแล้ว
สล
ใช่ครับ
500,000ทำได้ไหมครับ
500,000ทำได้
ระยะทางเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ211 เมตรไม่อันตรายแสน400,000กว่าบาท เป็นชั้น พวกคางบ่อยืมอะไรเงี้ย ทางชลประทาน
นะครับโครงการไหนครับ
เอาคลองด้วย จะได้รู้ว่า
เป็นพื้นที่ของชลประทานชลประทานให้ใช้ไหมครับ
เพราะว่าฝั่งนี้เราที่เราเห็นเป็นคันดินมันจะเป็นคลองน้ำจระเข้3,000อยู่ครับเพราะว่าพวกนี้มัน ทุกบ่อยืมมันจะมีเชื่อมถึงกันทั้งหมด
มีมอเตอร์นะฮะ อ๋อไดโม่ตรงนี้เหรอครับ
เปิดเสียงไหมคะ
213 ครัวเรือน ใช้น้ำไซส์ L นะครับ ให้ทำโครงการขึ้นมาใหม่นะ จาก213 ครัวเรือนนี่หมู่บ้านเดียว
8 บาท
8 บาทแพงไหม10 13นะครับถ้าเกิดว่าเป็น213มันก็จะต้องใช้ก็ให้ท่านนายก ทำเรื่องที่เป็นไซส์ L นะครับแล้วก็เชื่อว่าไม่ติดครับสวัสดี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 ครับ
คือก่อนหน้านี้เราก็เคยทำระบบน้ำประปาให้ชุมชนอยู่แล้วนะครับ ประปาครับมันยังไม่ครบถ้วนเหมือนระบบประปาภูมิภาค คือผู้นี้ ไปศึกษาระบบ ของการประปาภูมิภาคโดนสูบจาก ตู้ PNP ขึ้นไปยังถังสูง
ครับ
ก็ ใช้กราวิตี้ก็คือความสูงของมันส่งไปแต่ก่อนจะส่งออกเติมอะไรเท่าไหร่จะต้องขึ้นอยู่กับสภาพน้ำดิบ
ครับ
เราจะมีการจาเทสหมายถึงว่าที่น้ำปกติ
แล้วเวลาเขาจะ refill พวกนี้เขาต้อง
ซึ่งก็ใช้ได้ประมาณเดือน2 เดือน หลังจากนั้นก็อบตก็จะ
ถ้าเกิดหมดแล้วอบต
จะมีระบบ control และควบคุมอัตโนมัติ ระบบหน้าวาล์วแล้วกรอง
กรองนี่ต้องเปลี่ยนทีขนาดไหน
จริงๆอายุกรองแล้วก็จะลงนะครับ
ไหนหรือว่า
โอเคอะไรพอ
การมีน้ำที่ดี
เมื่อก่อนเวลาส่งประปาก็ สภาพน้ำสภาพน้ำเองครับไม่ได้มี
ฟองอากาศมันขึ้นนิดนึงมันจะมีฟองอากาศ
อ๋อ
ไม่ใช่ตะกอนนะครับอันนั้นเป็นฟองอากาศที่ เครื่องวัดความขุ่นเลยครับเดี๋ยว อาจจะไปวัดตรงนู้น อันนี้เป็น น้ำดิบปล่อยจากน้ำ
แล้วโดยประมาณแล้ว ต้องใช้ค่าไฟประมาณเท่าไหร่แบบนี้ ประสานให้ชาวบ้านได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นได้ถูกไหม
ถูกครับ
แต่โดยเบื้องต้นชาวบ้านเขามีกรรมการประปาหมู่บ้านของตัวเองนี่แหละครับใช้อะไร
ครับเรา
อันนี้เป็นเครื่องวัด pH ครับ
โอเคครับ น้ำพอ
ครับ ระบบท่อมีแล้ว
ระบบท่อมีหมดแล้ว
ครับผม
ท่าน
ในเรื่องของ การกรองเนี่ยผมว่าน่าจะระบบเลยนะแต่ว่าน้ำไม่แรงครับ คือแล้วก็ระบบเรื่องระบบของน้ำเนี่ยมันไม่
ถ้าไซส์ L ถ้าเกิดไซส์ L ก็คือมันจะใหญ่ทีเดียวครับ อบต.ขอตรงไม่ได้ พี่ดูดหมดนะมันก็หมดเลย
ไม่ครับ ทุกปีเนี่ย
ทุกปี
บ่อนี้ 50 ไร่ครับบ่อนี้
จะไม่
มันจะ
ครับผม
ก็น้ำ อยู่ดีครับ
เอาไปอย่างนี้ท่านนายกท่านผู้ใหญ่บ้านลองมาคุยดูว่าถ้าเกิดว่าจะลอกคลอง เพื่อให้น้ำมันมีก็เราไปทั้งหมดตอนนี้ประมาณ 4-5 อำเภอแล้วนะครับจาก4อำเภอที่ขอเราเข้ามา ทั้งหมด57 โครงการนะครับงบประมาณ44 ล้านเศษ ก็มีทั้งโครงการที่เราสามารถสนับสนุนได้เลยนะครับแล้วก็มีบางโครงการที่ยังไม่เข้า ในตัวระบบงบกลางสักเท่าไหร่เพราะว่ายังมีข้อว่าใครเป็นสิทธิเจ้าของที่หรืองบประมาณนั้นไม่เหมาะสมกับการที่ต้องใช้งบกลางควรจะไปใช้งบฟังก์ชันมากกว่านะครับแล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เราทำไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับก็คือระบบประปาพ็อกแทงเป็นนวัตกรรมไทยนะครับก็ซึ่งจากการที่ดูน้ำจากค่าขุ่น300 กว่าเหลือแค่ 3.7 นะครับแล้วก็ค่า pH เหลือ 7.4 นิดๆนะครับก็แปลว่าน้ำนั้นใสสะอาดพอที่จะสามารถดื่มได้นะครับก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนครับ ก็น่าพอใจครับเพราะว่างบประมาณส่วนนี้เป็นงบประมาณกลางที่ท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูลและท่านประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีบัญชาให้ทีมพวกเราได้ลงมาดูนะครับแล้วเราก็พยายามจะแก้ไขปัญหาให้เร็วนะครับส่วนมากเป็นโครงการที่ไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณปกติได้ งบกลางตัวนี้ของรองนายกอนุทินก็จะมาเติมเต็มในการแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน ก็อยากจะเรียนนะครับว่าโดยท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่าน ได้บัญชามาว่าจะต้องดูแลพื้นที่เขต 11 นะครับและเขต 3 และเขต 15 ทั้งหมดมี 3 เขตที่ท่านนั้นได้ดูแลก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าปัญหาเร่งด่วนนะครับที่ไม่สามารถใช้งบฟังก์ชันงบกลางหรืองบทางท้องถิ่นได้เนี่ยเราก็จะมีทางออกในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอยู่นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าสิ่งที่เรามาทำนั้นเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆก็ อยากจะบอกผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีความเดือดร้อนยังไงนะครับแล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครแก้ไขปัญหาอย่างไรก็ขอให้ติดต่อมาที่สำนักงานท่านรองนายกอนุทินได้นะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้รับมอบบัญชาจากท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาในการที่ดูแลพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ